ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ลูกค้ามาฝากรถไว้ค่ะ แล้วลูกค้าก็จะทำคอรถนะคะ วันนี้ค่ะ วันนี้อากาศ เย็นแต่ว่าแดดร้อนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราตามมาชมกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เป็นตรงชุดคอตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะแกะตัวนี้ออกแล้วเปลี่ยนลูกปืนใหม่กันค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ออกก่อนนะคะน็อตบนสุดนะคะ เดี๋ยวเราใช้ประแจตัวใหญ่หมุนตรงคอเลยนะคะ ออกแล้วนะคะ โอเคตอนนี้เราหมุนน็อตที่ล็อกคอออกนะคะเดี๋ยวเราจะเอาแฮนด์ตัวข้างบนออกแล้วนะคะ โอ้ยหลุดแล้วนะคะ โอ้โหยากมาก เดี๋ยวเราเปลี่ยนลูกปืนกันเลยค่ะตัวนี้ทำยากมากเลยเนี่ย ต้องคิดราคาเพิ่ม ตรงนี้แตกหมดเลยนะคะลูกปืน เดี๋ยวเราใส่ลูกปืนเข้าไปใหม่เลยนะคะเดี๋ยวใส่เจลบีก่อนแล้วก็ตามด้วยลูกปืนแล้วก็เดี๋ยวประกอบกลับคืนค่ะ อันนี้ตัวนี้ลูกปืนคอนะคะ เดี๋ยวเราใส่เลยนะ เจลบีก่อน ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวประกอบกลับแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะประกอบเป็นตัวแฮนด์กลับคืนที่เดิมแล้วนะคะ นี่ยัดเข้าไปเลยค่ะ เมื่อกี้ลืมใส่น็อตเดี๋ยวต้องเอาออกใหม่ค่ะเริ่มใหม่อีกรอบหนึ่ง เนี่ยค่ะน็อตตัวนี้ที่บอกว่าให้ดูเมื่อกี้ที่บอกว่าลืมมาใส่เข้าไปค่ะ หมุนประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ตากแดดจนหน้าดำหมดแล้วค่ะวันนี้ยังไม่ได้ตังค์เลยค่ะ <laughs> ยังไม่เสร็จเลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องทำให้เสร็จแล้วนะคะ นี่เหลืออีก2ตัวเมื่อกี้หมุนไปครึ่งชั่วโมงไงทีนี้เหลืออีก2ตัวถุงมือดิฉันขาดหมดแล้วค่ะยังไม่เสร็จเลยนะคะกว่าจะได้ตังค์ ใส่คอเข้าไปแล้วนะคะ ไอ้ตัวนี้ต้องดูว่าคอตรงกับล้อหรือเปล่านะ เดี๋ยวล้อเบี้ยว ต้องดูดีๆนะคะ โอเคเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เกือบชั่วโมงหนึ่งอะค่ะ เพราะว่าน็อตหมุนยากมากเกลียวมันไม่ค่อยดีเกลียวน็อตอะค่ะ แต่วันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ดูมือสิคะขาดหมดแล้ว โอ้ยวันนี้แดดแรงมากตากแดดอยู่เกือบชั่วโมงหน้าดำหมดแล้วค่ะ บ๊ายบาย